Time to reload.
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับผม NonghXmp ก็ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม PokeSaga เซิร์ฟอังกฤษนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว Pokemon ธาตุพลังจิตนะครับ ก็ Pokemon ธาตุพลังจิตในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีซันกับมูนนะครับ ตัวแรกนะครับซันนะครับค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ สิบแปด ล้านนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ค่า status ก็ตามนี้เลยนะครับ นิสัยที่ใช้น่าจะใช้เป็นขี้งุนหงิดนะครับ บวกเพิ่ม speed สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนคุณสมบัติกับ skill เนี่ยรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟังในเซิร์ฟไทยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟอังกฤษนี้เดี๋ยวมันจะแปลไม่ตรงนะครับ แปลได้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงเนาะโอเคส่วนค่า status ก็ตามนี้เลยนะครับ ค่าพลังสายฟ้าก็ล้างติดครบทุกช่องนะครับ บวกเพิ่มไป สี่พัน นะครับ สี่พันห้าร้อย เนาะแล้วก็ค่าความสนิทนี้บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย นะครับ ค่าการฝึกโอ้โหบวกเพิ่ม สี่สิบ นะครับ เต็ม max แล้วนะครับ อาวุธที่ใส่ก็ใส่เป็นผ้าโพกหัวนะครับ คุณสมบัติก็ เพิ่มพลัง skill นะครับให้กับ Pokemon สาย Attack นะครับ ย้ำว่าเป็นสาย Attack เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีผลกับทุก skill นะครับ ส่วนประดับก็ใส่เป็นเซต Thunder บัวแดงนะครับ แล้วก็แผ่นเรียน skill นะครับ ก็เปิดแล้วทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ ที่ใส่ก็ตามนี้เลยนะครับ มีเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มเกราะนะครับ เพิ่ม พลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีการสถานะด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับมูนนะครับ ค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ สิบเก้า ล้านนะครับ ค่า status ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนคุณสมบัติกับรายละเอียดของ skill ก็เดี๋ยวผมอธิบายพร้อมกันกับอของซันเลยละกันนะครับ แต่ว่าจะอยู่ในของเซิร์ฟไทยเนาะ แล้วก็ ค่าพลังสายฟ้านะครับ ล้างติดครบทุกช่องเหมือนกันนะครับ เพิ่งบวกเพิ่มไปแค่ สามพันแปดร้อย เองนะครับ ค่าความสนิทก็บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย นะครับ ค่าการฝึกบวกเพิ่ม สี่สิบ เหมือนกันนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ ใส่เป็นเศษแม่เหล็กนะครับสองดาวนะครับ ก็เพิ่มพลัง skill ให้กับธาตุเหล็กธาตุพลังจิต แล้วก็ธาตุธรรมดา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนประดับก็ใส่เป็นเซต Deity บัวแดงนะครับ ส่วนเรียน skill ก็เปิดทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ ก็ใส่คล้ายๆกับซันนะครับ แค่เปลี่ยนจาก Attack เป็น Special Attack นะครับ ก็จะมีเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดนะ เพิ่มเกราะนะครับ มีเพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ก็รายละเอียดของซันกับมูนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคุณสมบัติกับ skill ของซันกับมูนกันต่อเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม PokeSaga เซิร์ฟไทยนะครับ ตัวแรกนะครับซันนะครับ ก็ ultimate นะครับ ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันนะครับ และเกราะและ buff ทั้งหมดนะครับ สร้างความเสียหายธาตุเหล็กนะครับ ใส่ Attack สำหรับศัตรูที่ถูกกำหนดและติด debuff อยู่เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีโอกาสติดคีสูงด้วยนะครับ skill นี้ แล้วก็สามารถโจมตี Pokemon บินและเจาะดินได้ด้วยนะครับ ส่วน skill ต่อมานะครับ ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันกับเกราะเหมือนกันนะครับ สร้างความเสียหายไร้คุณสมบัตินะครับใส่ Attack ถ้าเลือดของเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้สามารถโจมตี Pokemon บินเจาะดินแล้วก็ดำน้ำได้นะครับ แล้วก็ข้ามและลบล้างผลวิญญาณเกราะป้องกันนะครับ สร้างความเสียหายธาตุเหล็กนะครับใส่ Attack เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับศัตรูที่ถูกกำหนดนะครับ และติด debuff อยู่ แล้วก็ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันกับเกราะนะครับ สร้างความเสียหายไร้คุณสมบัตินะครับสาย Attack เมื่อเป้าหมายถูก skill นี้โจมตีอีกครั้งนะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเป้าหมายถูก skill นี้โจมตีนะครับ จะล็อกทำให้ไม่สามารถใช้ ultimate ได้นะครับ มีผลสาม turn นะครับ skill นี้สามารถโจมตี Pokemon บินแล้วก็เจาะดินได้นะครับ โจมตีโดนแน่นอนด้วยนะครับ ส่วน skill ติดตัวนะครับ เมื่อมี Sun กับ Moon นะครับ ฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack แล้วก็ Special Attack นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อได้รับความเสียหายชนะธาตุนะครับ ผลชนะธาตุลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ เพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับ ส่วนคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติที่หนึ่งนะครับที่ใช้ก็เมื่อเลือดของ Sun นะครับและ Moon นะครับ ฝ่ายเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มพลังเคลื่อนที่ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มพลังเคลื่อนที่แล้วจะโจมตีได้เร็วขึ้นในหนึ่ง turn นะครับ skill นี้ delay สอง turn นะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่สองนะครับที่ใช้ก็เมื่อมี Sun กับ Moon นะครับ ฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะสะท้อน debuff กลับไปด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ Moon นะครับ ultimate นะครับ ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันกับเกราะนะครับ สร้างความเสียหายธาตุผีนะครับ สาย Special Attack นะครับ สำหรับศัตรูที่ถูกกำหนดและติด debuff อยู่เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้มีโอกาสติดคีสูงด้วยนะครับ สามารถโจมตี Pokemon บินดำน้ำแล้วก็เจาะดินได้เหมือนกันนะครับ skill นี้โจมตีโดนแน่นอนด้วยนะครับ แล้วก็ ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันนะครับ สร้างความเสียหายไร้คุณสมบัตินะครับสาย Special Attack ครับ ถ้าเลือดของเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill นี้โจมตีโดนแน่นอนด้วยนะครับ แล้วก็ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันกับเกราะและ debuff ทั้งหมดนะครับ สร้างความเสียหายธาตุผีนะครับ สาย Special Attack แล้วก็ skill นี้นะครับมีโอกาสติดคริสูงด้วยนะครับ ถ้า Pokemon ที่ติด debuff อยู่ก็เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันกับซันเลยนะครับ ข้ามและลบผลวิญญาณป้องกันกับเกราะนะครับสร้างความเสียหายไร้คุณสมบัตินะครับ สาย Special Attack นะครับ อันนี้น่าจะแปลผิดนะครับ เป็นสาย Attack เนาะ แต่ที่จริงใช้เป็น Special Attack นะครับ เพราะว่า Moon เนี่ยเป็นสาย Special Attack นะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อถูก skill นี้โจมตีครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ ultimate ได้ด้วยนะครับ skill นี้สามารถโจมตี Pokemon บินดำน้ำแล้วก็เจาะดินได้นะครับ แล้วก็โจมตีโดนแน่นอนนะครับ ส่วน skill ติดตัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกับซันเลยนะครับ เมื่อมีซันกับมูนอยู่ในทีมนะครับ ฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Attack แล้วก็ Special Attack ครับ เพิ่ม speed อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เมื่อได้รับความเสียหายชนะธาตุผลชนะธาตุลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับที่ใช้ก็เมื่อเลือดของ ซันกับมูนนะครับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวเองจะได้ได้รับผลความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีผลหนึ่ง turn โจมตีดูดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นเลือดของตนนะครับ มีผลหนึ่ง turn แล้วก็ skill ที่สองนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับซันกับมูนนะครับ ฝ่ายเราทั้งหมดจะปล่อยผล Shadow ในเวลามีผลศัตรูทั้งหมดจะไม่สามารถเพิ่ม Attack Special Attack Def แล้วก็ Special Def ได้นะครับ มีผลหนึ่ง turn นะครับ skill นี้ โอเคครับ ก็รายละเอียด skill ของซันกับมูนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการต่อสู้กันเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในโหมดการต่อสู้นะครับ ซันนะครับได้ออก skill ก่อนนะครับ ก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าสามารถ ใบ ultimate ของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ แล้วก็มูนก็เหมือนกันนะครับ ฮูป้านี่เขาจะใช้ ultimate ไม่ได้นะครับ คือฮูป้านี้ถ้าใช้ ultimate ไม่ได้เนี่ย skill เขาไม่ค่อยแรงนะครับ โอเค แล้วก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุเหล็กนะครับซัน โอเค ตายไปนะครับ กดใช้พลังบริเวณไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มูนนะครับใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุผีนะครับ โอเค ตอนนี้เหลือแต่ฮูป้าแล้วนะครับ แล้วก็กดใช้เป็น skill ที่สามนะครับซัน โอเค มูนก็เป็น skill ที่สามเหมือนกันนะครับ โอเค กดใช้ตัวช่วยเหลือไปครั้งหนึ่งนะครับ ซิกาดออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะครับ แล้วก็ซันครับ ลองกดใช้ ultimate ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ โอเค แล้วก็ปิดฉากด้วยมูนนะครับ ultimate เลยครับ โอเค ก็ชนะไปครับผม โอเค ก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นก็มหากาพย์จริงๆเลยนะครับ มีทั้งซันกับมูนแล้วก็ฮูป้าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูค่า status เริ่มต้นกันเลยครับซันนะครับ speed อยู่ที่แสนสองนะครับ attack อยู่ที่ล้านสามนะครับ ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ห้าแสนนะครับ แล้วก็มูนนะครับ speed อยู่ที่แสนสองนะครับ special attack อยู่ที่ล้านสี่นะครับ ค่าพลังป้องกันก็อยู่ที่ห้าแสนเหมือนกันนะครับ โอเค skill ที่เป็นที่โดดเด่นของซันกับมูนเนี่ยเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ ที่ผมได้อธิบายไปเนาะ เพราะว่าเป็น skill ที่ใช้สร้างความเสียหายได้เยอะมากๆนะครับ เป็นการบวกเพิ่ม stack ด้วยนะครับ คล้ายๆอาเซอุสนะครับ คืออาเซอุสเนี่ย skill เขาถ้าโจมตีสามครั้งแล้วมันจะ เพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ซันกับมูนเนี่ยถ้าโจมตีโดนครั้งที่สองเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเยอะกว่าอาเซอุสอีกนะครับ แล้วก็สามารถ ใบ้แล้วก็แบน ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใช้ ultimate ได้ด้วยนะครับ นี่คือเป็น skill ที่โดดเด่นที่สุดของเขานะครับ แล้วก็บวกกับ ultimate ของเขานะครับที่แรงมากนะครับ แล้วก็เวลาโจมตีเนี่ย ultimate ของเขาเนี่ยถ้าใช้แล้วนะครับ เวลาโจมตีเนี่ยมันจะดูดความเสียหายนะครับ เปลี่ยนเป็น เอช พี ของตนนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวของเขานะครับที่โดดเด่นสุดนะครับ ถ้าเวลาฝ่ายตรงข้ามโจมตีเราแล้วเลือดเราเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ามันจะทำให้เราออก skill ได้เลยนะครับ ก็คือจะลัด skill เข้ามาเลยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะอ่าก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห แรงนะครับ ตายไปแล้วนะครับฮูป้ากับเอ่อมูนนะครับเมื่อกี้ โอ้แล้วก็โดนไปแรงนิดๆนะครับ เพราะว่าประดับของ ซันเนี่ยมันมันเป็นแค่ประดับ แบบว่าเพิ่มความเร็วเพิ่มกับเพิ่ม damage นะครับ มันไม่ได้เพิ่มพลังป้องกันเนาะเห็นไหมครับซันเราจะโดนไปแรงนะครับโอเค ก็กดใช้ตาไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดใช้ ultimate แล้วครับ โอ้โหเกือบตายนะครับ แรงมากโอเค ก็ชนะไปครับผม โอเค ก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับ คือเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมเนาะอ่า passive skill ของ ซันกับมูนเนี่ย อ่าไอที่ว่าเวลาเขาโจมตีเราแล้วเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้โจมตีอีกครั้งอ่ะ คือมันก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มี delay อยู่นะครับ ก็มีเป็น turn อ่ะ อ่า มัน มัน ซี ดี skill อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าถ้าครั้งนี้เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราโจมโจมตีไปเนี่ย ครั้งต่อไปเขาโจมตีเลือดเราเหลือน้อยเนี่ย เราจะยังไม่สามารถโจมตีได้อีกนะครับ จะ skill มันจะ delay ประมาณสอง turn นะครับ ผ่านไปสอง turn ก่อนนะครับ มันถึงจะ delay กลับมาใช้ skill นี้ได้นะครับ อันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนเนาะ โอเค เผื่อเพื่อนๆคนไหนมีแล้วสงสัยว่า เอ้ยทำไมเลือดเราเหลือน้อยแล้วมัน เอ่อ ไม่ไม่สามารถปล่อย skill ก่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้นี้ซันได้ออก skill ก่อนนะครับ ใช้เป็น skill ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เมื่อกี้นี้ตัวไหนตายไปเลยนะครับ ลืมดูนะครับ น่าจะเป็นกวาง อ่า fairy หรือเปล่านะ เมื่อกี้นี้ตายไปเลยนะครับ แรงมาก <laughs> โอเค โอ้เราก็โดนไปแรงเหมือนกันนะครับ เกือบตายเลยนะครับ กดใช้ ultimate ใส่ฮูป้าเลยนะครับมูน โอ้ กดใช้พลังบริเวณไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เป็น skill ที่ สองนะครับมูน ซันก็ skill ที่หนึ่งเลยครับ แล้วก็กดใช้ ultimate ใส่ฮูป้าเลยนะครับ โอเคแล้วก็กดใช้ตัวช่วยเหลือไปครั้งหนึ่งนะครับ ซิกาดออกมายิงแสงเลเซอร์นะครับ แล้วก็มูนใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะครับ โอ้โหป้าเกือบตายเลยนะครับ แรงมาก แล้วก็เจ้าสองตัวนี้ไม่ติดพิษด้วยนะครับ โอ้โห มูนเราตายเลยนะครับฮูป้าเขาแรงมากๆเลยนะครับ ซันก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับ แล้วก็ใช้ skill ที่หนึ่งนะครับ โอ้ฮูป้าเขาตายไปแล้วนะครับ ปิดฉากด้วย ultimate นะครับ โอเค ก็ชนะไปครับผม โอเค ก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับ โอ้รอบนี้เจอ ทีมท่านมังกรนะครับ โอ้เป็นซีการ์ดร่างทองแดงเลยนะครับ ร่างนี้ร่างแดงเลย เดี๋ยวดูค่า status เขาก่อน speed อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ เร็วมากเหมือนกันนะครับ โอเคใช้เป็น skill ที่หนึ่งก่อนนะครับซันนะครับ โอ้โห โดนเป็นแรงนะครับ แล้วก็มูนใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุผี โอเค โอ้เราก็โดนไปแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซันนะครับใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุเหล็ก โอเค แล้วก็ กดใช้พลังบริเวณไปครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อ เมื่อกี้นี้ที่ลาติออสกับลาติอัสเขาโดน damage เนี่ย คือไอ้เจ้าซันเนี่ยมันใส่ประดับเซต Thunder นะครับ มันเลยบวก damage ที่ สร้างได้นะครับ ให้กับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ มูนนะครับใช้เป็น skill ที่ สามนะครับ ยิงไปเลย โอ้ แรงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ซันนะครับ ultimate ใส่ซิกะเลยครับ โอ้โหตายสองเลยนะครับ แรงมาก โอเค ก็ชนะไปครับผม โอเค ก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับ โอ้ เจอทีมความมืดนะครับ รอบนี้ใช้เป็น skill ที่หนึ่งก่อนนะครับ ว่าปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับ แล้วก็มูนนี้ใช้เป็น skill ที่สามนะครับ ซันใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุเหล็ก โอเค แล้วก็กดใช้พลังบริเวณไปครั้งหนึ่งนะครับ มูนใช้เป็น skill ที่สามนะครับ ใส่กันลอสนะครับ อ๋อฮูป้าเขาถ้าใช้ ulti ไม่ได้นี่ก็ คือไอตัวฮูป้าเนี่ยถ้ามันใช้ ultimate ไม่ได้นะครับ มัน คือ <laughs> มันไม่ค่อยเก่งนะครับ คือโดย skill ที่มันมีอยู่มันก็ คือไม่ค่อยไม่ มันไม่ค่อยแรงนะครับ นอกจาก skill สองนะ แต่ถ้า skill สองเขาที่เป็นธาตุความมืดนะแรงนะครับ ส่วน skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สามมันคือ skill ที่สามมันเหมือนเป็นการใช้หลบหลีกมากกว่านะครับ เห็นไหมครับ คือเวลาถ้าเขาใช้มา เขาจะมุดลงใต้พื้นดินนะครับ ส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ยจะ เป็นการสร้างความปั่นป่วนนะครับทำให้ศัตรูติดมึนงงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ passive skill ติดตัวเขาอ่ะมันทำให้ศัตรูติดมึนงงนะครับ โอเค ก็ซันนะครับ ได้ใช้ ultimate นะครับ งั้นก็ใช้ใส่อ่ากัสลอตก็คืออาคุจิคิงเลยนะครับ โอ้โหตายไปแล้วนะครับ แรงมาก มูนก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะครับ ฟาดไปเลย ก็เอาซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะครับ โอเค แล้วก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับซัน เห็นไหมครับที่โดนนี่คือเพราะว่าเขาใส่ประดับเซทันเดอร์นะครับ มันเลยสร้าง damage รอบข้างด้วยนะครับ โอเค ก็มูนนะครับ ได้ใช้ ultimate นะครับ ยิง ultimate ใส่ฮูป้าเลยครับ โอเค ก็ชนะไปครับผม โอเค ก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับ โอ้โห <laughs> ฝ่ายตรงข้ามนี่มหากาพย์จริงๆนะครับ ทั้งมิวทูเกาะร่างพิเศษนะครับ มีซันกับมูนด้วยนะครับ โอเค ใช้เป็น skill ที่หนึ่งก่อนนะครับ โอ้โห โดนไปนี่เกือบตายเลยนะครับ เพราะว่าพลังเราเยอะกว่านะ โอเค แต่อันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดู skill เฉยๆนะครับ โอเค ใช้เป็น skill ที่สองนะครับ ธาตุผีมูนนะครับ โอเค เขายิงเราไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าพลังมันต่างกันเยอะนะครับ โอเค ก็ซันนะครับ ใช้เป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามนี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็น skill ไร้ธาตุ มันแบบ คือไม่ค่อยแรงอะ่ะ <laughs> โอเค อ่า มูนนะครับ ใช้ ultimate แล้วครับ โอ้ ซันเขาก็ถึกอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับ ซันธาตุเหล็กนะครับ skill ที่สองซัน โอ้ ตายเลยนะครับ มูนแรงมากนะครับ แล้วก็มูนก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุผีนะครับ โอ้เขาน่าจะมีการสถานะของธาตุผีนะครับ การ damage จากธาตุผีนะครับ กดใช้พลังบริเวณไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ซันนะครับใช้ ultimate เลยครับ บ่ม โอ้โห ไม่ตายเลยนะครับ ไม่เข้าด้วยนะครับ <laughs> โอ้ซันเขานี่ถึกอยู่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนาะ โอเค ใช้เป็น skill ที่สองนะครับ มูนธาตุผี แล้วก็ใช้ ultimate ไปแล้วครับ ยิงไปเลย โอเค ก็ชนะไปครับผม โอเคครับ ก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซันได้ออก skill ก่อนนะครับ ก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า skill ที่หนึ่งของซันกับมูนเนี่ยมันเป็น skill แบบกลุ่มเนาะ สามารถปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูออกก่อนได้นะครับ แล้วก็ย้ำไปอีกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าซันใช้ไปแล้วแล้วมูนใช้ไปอีกเนี่ยมันจะเพิ่ม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ แรงมากนะครับ โอ้แต่เราก็โดนไปแรงเหมือนกันนะครับ มูนใช้ ultimate ใส่ฮูป้าเลยครับ โอ้โห ฮูป้าก็โดนไปแรงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ย้ำไปอีกครั้งนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ อีกครั้งนะครับโอเค ที่จริงนี้ฮูป้าตายไปแล้วนะครับแต่ว่าเขามีประดับเซนโฮโอเนาะโอเคกดใช้ตัวช่วยเหลือครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ก็กัสหลอดตายไปแล้วนะครับ ซันก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุเหล็ก โอเค โอ้โหเราก็โดนไปแรงอยู่เหมือนกันนะครับโอเคก็มูนนะครับได้ใช้ ultimate อีกครั้งนะครับยิง ultimate ใส่ฮูป้าเลยครับ โอเคโดนไปแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ซันครับใช้ ultimate ใส่ฮูป้าเลยครับ โอเคก็ชนะไปครับผม โอเคก็อยู่ในโหมดการต่อสู้อีกครั้งนะครับคือซันกับมูนเนี่ย skill ที่แรงของเขานะครับจะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับส่วน skill ที่สองนี่ก็จะแรงตามธาตุเนาะเพราะว่าซันนี่จะเป็นธาตุเหล็กนะครับส่วนมูนจะเป็นธาตุผีนะครับแล้วก็บวกกับ ultimate เขานะครับที่ใช้แล้วจะดูด ความเสียหายเนี่ยเปลี่ยนเป็นที่ของตนนะครับคือถ้าสร้างได้เท่าไหร่ก็บวกมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ultimate นี้จะ แล้วแต่ธาตุด้วยนะครับเพราะว่าซันเนี่ย ultimate เป็นธาตุเหล็กนะครับ มูนนี้เป็นธาตุผีนะครับแต่มูนนี้คือ skill เขาเป็นธาตุผีก็จริงนะครับแต่ว่าจะโจมตีธาตุธรรมดาเข้านะครับเพราะว่ามันเป็น skill พิเศษเนาะแล้วก็บวกกับ skill ติดตัวเขานะครับที่เวลาโดนโจมตีแล้วเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะได้ โจมตีได้เร็วขึ้นเลยนะครับก็คือเป็นการลัด turn มาเลยนะครับลัด turn ในการโจมตีเนาะโอเค skill เขาก็ไม่มีอะไรมากครับมีประมาณนี้แหละที่ผมได้เคยอธิบายไปนี่แหละนะครับ โอเคมาลองใช้ skill กันเลยครับ โอ้โหเห็นไหมครับเกือบตายนะครับแรงมาก คือเวลาเขาโจมตีเนี่ยมันจะดูด ความเสียหายเปลี่ยนเป็นเลือดของตนด้วยนะครับขึ้นอยู่กับประดับที่เขาใส่ด้วยนะครับโอเค อ้าว <laughs> หายสองเลยนะครับซันใช้ไปเมื่อกี้นี้แรงมากนะครับ โอ้เขาก็แรงเหมือนกันนะครับกดใช้พลังบริเวณไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดใช้ตาอีกครั้งนะครับ โอเคแล้วก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุผีโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดเลยนะครับแรงมาก โอเคแล้วก็ซันนะครับใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุเหล็ก แล้วก็มูนก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุผี โอ้แทบไม่เข้าเลยนะครับธาตุผีเพราะว่าเขาน่าจะมี การ damage จากธาตุผีอยู่นะครับ กดใช้ตัวช่วยเหลือครั้งหนึ่งนะครับซีการ์ดออกมายิงแสงเลเซอร์นะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ ใช้เป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามนี้ไม่แรงเลยนะครับ เหมือนเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเย็บเย็บอะต่อยแบบเย็บเย็บอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอเคกดใช้ตายไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ซันก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับธาตุเหล็กโอ้โดนไปแรงอยู่เหมือนกันนะครับ คือมิวทูอย่างที่ผมได้เคยบอกไปนะครับ ถ้าเป็นมิวทูร่าง master เนี่ย ก็คือร่างสีทองทองอ่ะเห็นไหมครับ คือเขาสามารถกดใช้ buff ได้ตลอดเลยนะครับ มันโกงมาก ผมก็ว่าจะหาทำอยู่เหมือนกันครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเงื่อนไขในการทำเนี่ยมันต้องใช้อะไรนะครับของเซิร์ฟนอกเนาะ โอเค ใช้ธาตุผีครั้งหนึ่งนะครับ โดน buff อ่า อะไรนะ buff สะท้อนกลับด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ซันก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะครับ โอเค ก็ชนะไปครับผม โอเคครับสำหรับการรีวิว Pokemon ธาตุพลังจิตซันกับมูนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้ความรู้หรือว่าอยากได้รายละเอียดในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือว่าใต้โพสต์ใน Facebook ที่ผมได้แชร์เข้าไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกเล่าแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง NonghXmp ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ